สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ วิธีเก็บถั่วลันเตานะคะ แช่แข็งเอาไว้รับประทาน เก็บไว้ได้อีกนานสัก สองสาม เดือนเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า แช่แข็งเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ คือว่าเซลล์ปลูกต้น ถั้วลันเตา แล้วได้ฝักมาก็ เยอะพอสมควรนะคะ ทีนี้เราก็กินไม่หมดเนาะ กินไม่หมด เราก็เอามาใช้วิธีแช่แข็งนะคะ เพื่อที่จะเก็บ ให้อยู่ได้นานๆเนาะ อันนี้คือที่ทำแล้ว เมื่อกี้ก็คือ ล้างน้ำนะคะ แล้วก็ ฝัก ที่เราปลูกเองเนาะ มันก็จะมีทั้งฝักอ่อนและฝักแก่นะคะ ฝักอ่อนแล้วก็จะเอามาลอก ลอกตรง เปลือก ขอบขอบฝักเขานะคะ พั่วเม็ดเขาอยู่ด้านเนี้ยเธอก็จะเลือกลอกทางฝั่งนี้ เพราะว่ามันก็มีใยนิดหน่อย อันนี้ก็คือเหมือนจะแก่ อันนี้ที่แบ่งไว้นี่คือแก่ทั้งนั้นนะคะ ก็จะ เอาเมล็ดนะคะ เก็บเมล็ดกินนะคะ แต่ว่าฝักก็จะทิ้ง เปลือกฝักเนี่ยก็จะทิ้งนะคะ เมล็ดก็นี่ ใส่ไปเลย อันนี้ โอ้โห อันนี้ อันนี้เป็นเมล็ดที่แก่สุดๆเลยนะคะ รอดมาอยู่เม็ดเดียวนี่แหละ ฝักเดียวนี่แหละนะคะ เมื่อวานเก็บเนาะ ก็เลยเห็น ดูสิ แก่มากแล้วจะเม็ด โอ้โห โอ้โห เมล็ดเต็มสุดๆเลยค่ะ ชนะเลิศ โอเค เข้าใจแล้ว พันธุ์นี้ ถ้าเก็บไว้ให้แก่จนกินเมล็ดก็เมล็ดใหญ่เต็มฝักนะคะ ใช้ได้เลย ดูสิ โอ้โห พองเต็มฝักเนี่ย เป็นเมล็ดเดียวนะคะ ที่ ที่แก่ขนาดนี้ เอาล่ะ น้ำร้อนนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นเอาไว้เนาะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปด้วย ประมาณนิดนึง แค่นี้นะ ก็จะไม่ต้มนะคะ แค่ลวกผ่านน้ำร้อนพอเลยนะคะ ก็ตักขึ้นมา แล้วที่เหลือก็ใส่ลงไปลวก ปิดไฟได้เลยนะคะ แค่นี้พอ ถั้วลันเตานี้ค่ะ รสชาตินะคะ หวานกรอบอร่อยมาก <laughs> สำหรับคนชอบกินกินผักอะเนาะ คือเขาหวานอะ <laughs> ก็ไม่เคยกินผักแบบมีรสชาติกินเข้าไปแล้วมันหวานขนาดนี้นะ โอเค เดี๋ยวเก็บขึ้นให้หมดนะคะ เอาละก็เรียบร้อยนะคะ คราวนี้ก็เก็บลงกล่องได้เลยนะคะ เราจะไม่ไม่แช่เขานานเนาะ แค่ แค่หยุดให้เขาแบบไม่สุกต่อก็พอนะคะ แล้วก็เก็บลงภาชนะเลยค่ะหรือจะใส่ลงในถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ถุงพลาสติกที่เป็นซิปล็อกสำหรับแช่แข็งอะนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่ใช้แช่แข็งผักผลไม้ได้นะคะ อุ๊ย เอาละ อันนี้พอละ นี่ เหลืออีกนิดนึง ส่วนอันนี้ก็จะเก็บไว้ เก็บไว้ทำคราวหน้าก็อาจจะไม่แช่แข็งก็ได้นะคะ ก็แช่ช่องธรรมดา จะได้ไม่ต้องเอามาฟรีซ เอามาละลายเนาะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอามาลวกเนาะ แล้วก็ ลวกบลวกไม่นานนะคะ ก็แค่ให้ผ่านน้ำร้อนนะคะ แช่น้ำเย็น เก็บลงกล่อง ก็ไม่ร้อนละ ตอนนี้คือไม่ร้อนเลยนะคะ ต้องรอให้ไม่ร้อนเลยนะ ก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็จะมี ถั้วลันเตาที่ปลูกเองเก็บไว้รับประทานแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ไว้มาติดตามวิดีโอหน้าว่าจะทำอะไรอีกดี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ